สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับคลิกคาบูนะครับคลิกร้อยสิบคาบูนะครับ ปัญหาคือคันนี้เปิดกุญแจแล้ว เงียบสนิทเลยนะครับก็สตาร์ทอะไรก็ไม่ได้นะครับ เปิดกุญแจไปแล้วนะครับเนี่ย กดสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ไม่ว่าจะบีบเบรก ก็กดสตาร์ทไม่ได้ แต่นะครับ แต่ก็ไม่ดังนะครับ แต่ไม่ดังไฟเลี้ยวก็ไม่ออกนะครับ ก็ปลดกุญแจแล้วนะเนี่ยคือวงจรไฟฟ้าไม่จ่ายทั้งคันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับก็ ผมก็จะเช็คตรงแบตเตอรี่แล้วก็ แถวฟิวส์แล้วก็พวกขั้วกุญแจนะครับก็ อันดับแรกเลยก็ขันน็อตตรงนี้นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับซ้ายขวา เนี่ยสองตัว ตรงนี้นะครับซ้ายขวา ขันลงไปแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เปิดฝามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในก็มีสายไฟลุงลังนิดหน่อยก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ เจอแบตเตอรี่ก็ แบตเตอรี่ก็น่าจะมีไฟนะเดี๋ยวผมจะเช็คให้แบบบ้านๆอ่าให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะใช้นี่ครับหลอดไฟอ่าหลอดไฟเลี้ยวนี่แหละ <coughs> เอาไว้เช็คแบตนะครับเบื้องต้นเลยนะครับอ๋อก็ สมมติว่าเพื่อนๆไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับก็ใช้หลอดไฟแบบนี้เช็คไปก่อนนะครับแบตมีไฟไหม อ่าแบบนี้แบตมีไฟนะครับก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าแบตยังมีไฟอยู่แต่ไม่รู้ว่ากี่โวลต์นะครับ ก็ทำยังไงก็ได้นะครับให้หน้าปัดมันบีบแตรได้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องแบต จะมีเยอะไหมเดี๋ยว อ่าค่อยว่ากันทีหลังครับอันนี้คือแบตเตอรี่มีไฟนะครับเอ๊ะแล้วทำไม ทำไมกุญแจเปิดแล้วในอ่าไฟหน้าปัดไม่ติดสตาร์ทไม่ติดแต่ก็ไม่ดังไฟเลี้ยวก็ไม่ออกนะครับ ก็ผมจะเช็คอีกทีนะเนี่ยใช้หลอดไฟเลี้ยว ต่อเข้าอาสายไฟจะต่อเข้าไฟเลี้ยวเนี่ยสองเส้นบวกลบนะครับก็จี้ดูเห็นไหม แบตเตอรี่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแบตจะ มีไฟพอหรือเปล่า แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นครับต่อให้แบตเตอรี่มีไฟนิดเดียวแต่ก็ต้องอาติดบ้างนะครับอันนี้คือมันไม่ติดเลยนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วก็ ผมก็ดูฟิวส์นะฟิวส์คันนี้ผมไม่เห็นนะ ฟิวส์หน้าหน้าจุดนี้มันไม่มีจุดนี้ก็ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับก็ ต่อไปก็เช็คที่ กุสายกุญแจนะครับสายกุญแจตัวนี้เห็นไหม สายกุญแจ อ่านี่จะมาจากแบตเตอรี่นะครับสองเส้นเนี่ยแล้วก็มาจากแบตเตอรี่หนึ่งเส้นแล้วก็ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วมันจะวิ่งไปจ่ายทั้งระบบนะครับก็วิ่งผ่านสวิตช์กุญแจแค่สองเส้นตัวนี้นะครับก็ปลดสายเราก็จะปลดสายออกมาก่อนนะครับ ก็แจ็คสองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแจ็ค ที่ไปหากุญแจนะครับกุญแจก็ วิ่งเข้าไปข้างในเห็นไหมครับ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยกุญแจก็ สายกุญแจตัวนี้ก็วิ่งเข้าไปข้างในหากุญแจแค่สองเส้นเนี่ยกุญแจตัวเนี้ย ก็จะมีแค่สองเส้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับที่จะเป็น ปลั๊กกุญแจตัวเนี้ย ผมก็จะใช้วิธีการใช้ประแจนะครับจิ้มลงไปเลยตรงนี้เป็นการต่อตรงนะครับ ผมก็จะใช้ใช้ประแจนะครับจิ้มลงไป อ่าจิ้มลงไปแบบนี้นะครับทำให้มันต่อตรงได้นะครับแล้วก็บีบแตรดูนะครับ โอเคครับผมจะไปบีบแตรดู บีบแตรครับ เอาใหม่นะครับตอนนี้ มันยังไม่ถนัดครับเดี๋ยวผมขอทำสายไฟดีๆดีกว่า เอาละครับเพื่อนๆผมได้ใช้สายไฟจิ้มแบบนี้มันแน่นดีนะครับ เมื่อเราจิ้มแบบนี้ต่อตรงนะครับถือว่าเป็นการต่อตรงนะครับแล้วก็ สตาร์ทดูนะครับ อ่าผมจะบีบแตรก่อนนะ โอเคนะครับ แตรมาแล้วนะครับ กุญแจตัวนี้ก็ ผมคิดว่ากุญแจน่าจะเสร็จนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถดูนะ สตาร์ทรถติดด้วยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ อ่าผมสตาร์ทรถได้นะครับตัวนี้ เพราะว่าผมใช้สายไฟพ่วงไว้นะครับต่อตรงไว้นะครับ ก็อาจจะสรุปได้ว่ากุญแจเสียแหละ และคราวนี้ผมจะดับรถยังไงครับผมก็ ดึงสายไฟที่แย่เมื่อกี้ออกได้เลยนะครับ รถก็ดับไปแล้วนะครับก็สรุปได้ว่านะครับก็เบ้ากุญแจเสียนะครับ ก็ เปลี่ยนชุดกุญแจได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับวิธีการเช็คนะครับ อ่ากุญแจว่ากุญแจคลิกตัวนี้มันเสียไหม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีแค่สองเส้นเสียบกันนะครับตัวปลั๊กตัวผู้ตัวเมียเสียบกันแค่สองเส้นก็ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บอ่าระบบก็จะทำงานอันนี้ผมเสียบไปแล้ว เปิดกุญแจแล้วมันไม่ทำงานอะ ไม่ทำงานเพราะว่าอะไรก็นั่นเลยครับ เบ้ากุญแจตัวนี้ครับเสียก็ยกเปลี่ยนทั้งชุดดีกว่าครับก็ไปหาซื้อมาเทียบเอานะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า มันเสียหรือเปล่านะผมกลัวจะเป็นสวิตช์ขาตั้งข้างไงอันนี้ สวิตช์ขาตั้งข้างไม่มีปัญหานะครับคือ ปัญหาอยู่ที่กุญแจตัวนี้เลยเนี่ย สายกุญแจครับต้องยกต้องทำการยก กุญแจออกมาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะถามว่าอ้าวแล้วไฟที่มาจากแบตเตอรี่เนี่ยมันจะจ่ายไหม มันจะจ่ายไปหาชุดกุญแจไหมเนี่ยมันจะจ่ายหาชุดนี้ไหมก็วิธีเช็คง่ายครับเพื่อนๆเอาเนี่ยหลอดไฟเจ้าเดิมแล้วก็สายไฟสองเส้นครับขั้วหนึ่งเพื่อนๆเอาแตะลบไว้เลยนะครับเนี่ยสายไฟหนึ่งขั้วผมเอาแตะลบไว้ แล้วอีกขั้วหนึ่งนะครับเราไปแย่ตรงรูเนี่ย อ่ามันจะมีไฟมาหนึ่งเส้นนะครับ อ่าเส้นนี้ไฟมาครับก็เป็นเส้นสีแดงล้วนนะครับ เส้นสีแดงล้วนนะครับเพื่อนๆเส้นสีแดงล้วนมันจะมีสีแดงล้วนกับดำแดงครับเส้นสีแดงล้วนนะครับไฟจะมานะครับเห็นไหม อ่าสายไฟหลอดไฟผมเอาแตะลบไว้หนึ่งข้างครับอีกข้างก็ไล่จิ้มดูนะครับสองขั้วเนี่ย ถ้า มาหนึ่งขั้วแสดงว่าผ่านนะครับใช้ได้ครับอ่าไฟที่สายไฟเส้นนี้ไม่ขาดนะครับเพื่อนๆถ้าเราแตะไปแล้วอย่างเงี้ยสองขั้วไม่มีไฟแมนสักอันเลยก็ งานเข้านะครับก็ต้องเช็คนะครับสายไฟตัวสีแดงนะครับ ว่ามันขาดจุดไหนทำไมมันมาจากแบตเตอรี่แล้วทำไมมันไม่มาถึงจุดนี้นะครับ ก็วิธีเช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆใช้หลอดไฟแหละ ดี ไอ วาย เอานะครับหลอดไฟเลี้ยวอันนี้ก็ได้มาจากรถที่มันพังแล้วครับผมก็เอามาใช้นะครับก็ได้แค่ไฟเลี้ยวแบบนี้ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องยก เบ้ากุญแจตัวนี้ออกนะครับก็ยากมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็ต้องยกคอรถออกเห็นไหมเนี่ย เราจะยกคอรถออกเพื่อจะขันน็อตข้างในนะครับมันอยู่ข้างในนู่นครับมันขันไม่ได้นะครับมัน เนี่ยต้องเปิดหัวยกชุดสีนี้ออกนะครับแล้วก็ยกคอรถตรงนี้น็อต มันจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดนี่เห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดหรือเปล่าสองตัวเนี่ยสิบสี่กับสิบเจ็ดเนี่ยเราต้องขันตัวนี้ออกแล้วก็ยกขึ้นแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเนี่ย รื้อกระจกอะไรออกหมดเลยครับรื้อชุดสีข้างหน้ารื้อไม้สายไม้สาย ไฟต่างๆเนี่ยต้องถอดออกให้หมดเลยถึงเราจะยกขึ้นมาได้แล้วก็ เปลี่ยนชุดกุญแจตัวนี้ครับก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแต่ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาทำนั่นแหละแต่ในคลิปนี้ก็ คลิปนี้ผมก็ยังจะไม่ทำนะครับก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะพามาตรวจเช็คนี่แหละ ที่ว่าอาการสตาร์ทไม่ติดเลยเปิดกุญแจแล้วไฟหายไฟเงียบเลยนะครับ ก็อาการก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิกคาบูตัวนี้นะครับ อ่าคลิกคาบูตัวนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้แนะนำวิธีการตรวจเช็คอ่าเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นเช็ค ขั้วกุญแจไปแล้วครับอ่าคันนี้ก็เป็นขั้วก็เป็นที่ขั้วกุญแจนะครับส่วนฟิวส์ ส่วนฟิวส์ตรงนี้ผมไม่เห็นนะ ก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้โดนยำมาหรือเปล่านะรถก็เก่าด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเจอฟิวส์นะครับก็เพื่อนๆก็เช็คที่ฟิวส์ด้วยแต่คันนี้ผมไม่เห็นฟิวส์นะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ไม่เห็นเหมือนกันอ๋อเห็นแล้วอยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในนู่นเห็นแล้วฟิวส์ก็ฟิวส์ไม่ขาดนะครับแต่ยังไงเพื่อนๆก็ ถอดออกมาเช็คได้คือตอนนี้ผมไม่ได้เช็คดูไงผมก็เช็คที่กุญแจเลยสรุปแล้วสรุปว่ามันเป็นที่กุญแจอ่าชัวร์เลยนะครับเคสนี้นะครับ ก็ ซื้ออ่าชุดกุญแจมาทั้งชุดเลยครับมาเปลี่ยนนะครับน่าจะจบนะผมคิดว่าจบนะซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ มันจะมีทั้งชุดกุญแจแล้วก็ชุดที่เปิดบอร์ดครับต้องซื้อมาทั้งชุดเลยเปลี่ยนอ่าทั้งชุดเลย เอาละครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีอะไรกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆ มานำเสนอนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ